สยบข่าวลือไบรท์แจงแล้วหลังคนจับตาท้องด้านโตศักดิ์สิทธิ์ปล่อยคลิปเฉลย หลังจากเกี่ยวก้อยจัดงานพิธีฉลองมงคลสมรสสุดชื่นมื่นไปเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับคู่ของผู้ประกาศสาวคนเก่งไบรท์พิชญทัฬห์และนักร้องเสียงอบอุ่นอย่างโตศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางครอบครัวเพื่อนพี่น้องคนใกล้ชิดที่เดินทางมาร่วมงานและเป็นสักขีพยานรักอย่างอบอุ่น ล่าสุดก็ถูกจับตามองถึงเรื่องข่าวดีขึ้นมาทันทีค่ะหลังมีภาพที่สรยุทธสุทัศนจินดาได้โพสต์ลงอินสตาแกรมร่วมกับโตไบรท์แต่ในรูปมือของไบรท์ได้จับท้องตัวเองงานนี้ชาวเน็ตเลยเข้าไปคอมเมนต์รัวๆตั้งข้อสงสัยว่าสาวไบรท์กำลังตั้งท้องหรือเปล่าแถมยังเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ งานนี้สาวไบรท์ไม่รอช้าโพสต์รูปงานพิธีฉลองมงคลสมรสพร้อมชี้แจงเลยค่ะว่าไบรท์ขอขอบคุณทุกคำอวยพรจากใจอีกครั้งนะคะป่อลอสบายดีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่มีเบบีนะคะวงเล็บสยบข่าวลือ ขณะที่ทางด้านของหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์ก็ได้โพสต์คลิปสุดน่ารักขณะที่ภรรยาสาวกำลังนั่งทานข้าวเมนูเด็ดส้มตำไก่ย่างน้ำตกและอาหารอื่นๆพร้อมกับถามแทนใจชาวเน็ตหลังมีข่าวลือว่ากำลังจะมีน้องงานนี้สาวไบรท์ก็เลยบอกเลยค่ะว่าตนแค่อ้วนเพราะช่วงนี้กินจุโดยเฉพาะทุเรียนที่ทานวันละ3 เม็ดทุกวันเรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆถึงตอนนี้จะยังไม่มีข่าวดีเรื่องทายาทแต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงตามลุ้นตามเชียร์อยู่ตลอดค่ะ
คนส่ง message มาหาเต็มเลย เขาบอกว่ามีข่าวว่ามีน้องแล้วไบร์ทมีอะไรจะบอกคะ
ไบร์ทแค่อ้วนค่ะ ไบร์ทแค่มีพุงค่ะ
ก็เลยเอามือปิดไว้เหรอคะ
<laughs> ไบร์ทกินจุมากค่ะ
อ้าวเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก่อนวันแต่งงานกินอะไรกันไม่ค่อยได้ไม่ใช่เหรอเครียดกินข้าวไม่ลง
กินทุเรียนแทนค่ะ
กินวันละกี่เม็ดคะ
3 เม็ดค่ะ กินตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้วันละ3 เม็ด3 เม็ด3 เม็ดไปเรื่อยๆ พุงค่ะ